สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับผม วัดบางพระนะครับ องค์นี้เป็นนะครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ ผิวนี่สวยมากเลยนะครับ ทองแดงกระไหลเงินองค์นี้ กระไหลเงินนี่สร้างน้อยนะครับ เป็นเหรียญที่คมสวยนะครับ สร้างในปีนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับแต่องค์นี้นะครับ ไปออกนะครับให้วัดนะครับผม เป็นที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัด สุขวนารามนะครับ ตำบลนะครับดอนลวกอำเภอดอนตูมนะครับจังหวัดนครปฐมก็ไม่ไกลกันนะครับผม ก็ไปออกให้วัดใกล้เคียงนะครับ หลวงพ่อเปิ่นท่านไปออกให้นะครับ ที่วัดนี้ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงกะไหลเงินนะครับผิวนี่นึกว่าเนื้อเงินนะครับ นึกว่าเนื้อเงินนะครับ เหรียญเสมาแล้วก็หน้าตาหลวงพ่อเปิ่นนี้ นะครับทำออกมาได้ รุ่นนี้ทำออกมาได้สวยนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนี้ท่านก็เป็นเกจิสายเหนียวนะครับสักยันต์นะครับ นี่ไงครับ ผิว สวยนะครับ ทีแรกผมนึกว่าเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็แจ๋วเลยนะครับนี่เป็นกระไหลเงินนะครับ ผิวลุงขึ้นนะครับ ที่พื้นเหรียญ หน้าตา รุ่นนี้แกะบอกได้สวยนะครับ หลวงพ่อเปิ่น ไข่ปลา ไข่ปลานะครับลายกระหนก คมคมสวยๆ เหรียญรุ่นนี้ทำออกมาได้สวยนะครับ ปีสามสี่อายุพระก็สามสิบสี่ปีนะครับ เหรียญตึงดีจริงๆนะครับ ดอนลวกนะครับ เมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย คนที่จะเลี่ยมพระนครปฐมเนี่ยถ้าคนมีตังนะครับ แบบว่าสู้ค่าช่างสู้ค่าทองนะครับเขาจะไปเลี่ยมทองที่ดอนลวกกันนะครับผม เพราะเป็นทองเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับแต่ว่าแพงแต่ว่าสวยนะครับ ขึ้นชื่อเลยนะครับดอนลวก ก็หลวงพ่อเปิ่นกระไหลเงินองค์นี้ผมก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับ เกจิสายเหนียวนครปฐมนะครับผมนั้นเปิดราคาไปที่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับผม สนใจก็โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปดนะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หกเช่นะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่เออสำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือน ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ